สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพระคำคุ้นเคย พระคำหนึ่งข้อเพื่อการหนุนใจและการเสริมสร้างชีวิตของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยค่ะว่าเราได้นำพระธรรมข้อไหนมาแบ่งปันและมาหนุนใจกับพี่น้องทุกท่านค่ะ
บรรดาผู้ที่วางใจในพระยาเวห์ก็เหมือนภูเขาซีโยน ซึ่งไม่หวั่นไหว แต่ดำรงอยู่เป็นนิจ
พี่น้องคะ ในโลกที่เราอยู่นี้ มีสิ่งใดที่จะไม่หวั่นไหว และสิ่งใดที่จะไม่สั่นคลอนไปง่ายๆไหมคะ ในพระคัมภีร์เองได้ใช้ภาพเปรียบเทียบของสิ่งที่ไม่หวั่นไหวและไม่สั่นคลอนไปง่ายๆกับภูเขา ภูเขาเป็นภาพเปรียบเทียบของสิ่งที่มั่นคง หนักแน่น แล้วก็ไม่หวั่นไหวไปง่ายๆ และพระธรรมก็ได้เปรียบเทียบต่อไปว่าและบรรดาผู้ที่ไว้วางใจในพระเจ้าก็จะไม่หวั่นไหวและสั่นคลอนไปเหมือนกับภูเขาที่จะตั้งและดำรงอยู่เป็นนิจ แต่พี่น้องคะในโลกที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่รอบๆตัวเราที่เราเห็น ซึ่งทำให้เรารู้สึกสามารถหวั่นไหวและสามารถสั่นคลอนในจิตใจได้ ไม่ว่าจะเป็นสภาพสังคม สภาพเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาด ภัยพิบัติต่างๆ หรือสงคราม สิ่งเหล่านี้เมื่อเราเห็นและเราสนใจต่อสิ่งเหล่านั้น และให้สายตาและความคิดของเราจดจ่ออยู่กับสิ่งเหล่านั้น อาจจะทำให้จิตใจของเราไม่มั่นคงและหวั่นไหว และสั่นคลอนไปตามสถานการณ์ต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรา แต่ในฐานะที่เราเองที่เป็นผู้เชื่อในพระเจ้า ที่ดำเนินอยู่ในเส้นทางของพระเจ้า เราเองจำเป็นต้องหันสายตาของเราให้จดจ่ออยู่ที่พระเจ้า และให้หัวใจของเราเต็มไปด้วยความไว้วางใจที่มีกับพระเจ้า เพื่อเราเองจะเป็นบุคคลที่ไม่หวั่นไหวและสั่นคลอนไปตามสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามา และพี่น้องคะ สิ่งใดที่จะช่วยเราทำให้เราเองสามารถที่จะเชื่อมั่นและไว้วางใจในพระเจ้าได้มากขึ้น พี่น้องคะ เป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหม ถ้าเราจะไว้วางใจใครสักคนหนึ่ง ถ้าเราไม่ได้รู้จักเขา เช่นเดียวกันเราไม่สามารถไว้วางใจในพระเจ้าได้ หากเราไม่รู้จักพระองค์ สิ่งที่จะทำให้เราไว้วางใจในพระเจ้าได้มากขึ้น มีความเชื่อมั่นในพระเจ้าได้มากขึ้นนั้นก็คือ เราเองต้องรู้จักพระเจ้า เราจะรู้จักพระเจ้าได้อย่างไร เราจะรู้จักพระเจ้าผ่านทางการที่เรารู้จักพระองค์ผ่านทางพระวจนะคำของพระเจ้า ศึกษาในถ้อยคำของพระองค์ที่พระองค์ทรงบอกกับเราถึงความจริงว่าพระองค์ทรงเป็นอย่างไร และพระลักษณะของพระองค์ ความยิ่งใหญ่ ความเมตตา และพระสัญญาของพระองค์ที่มีมาถึงชีวิตของเรานั้นเป็นอย่างไร เมื่อเราได้รู้จักพระเจ้าผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า เราจะสามารถไว้วางใจในพระองค์ได้มากขึ้น การไว้วางใจ ในชีวิตของเรากับพระเจ้าไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้เลย หากปราศจากความสัมพันธ์ที่เราจะมีกับพระเจ้าในทุกวัน ดังนั้นพี่น้องอย่าลืมสร้างความสัมพันธ์ที่เราจะมีกับพระเจ้าในทุกวัน เพื่อเราเองจะสามารถไว้วางใจและเชื่อมั่นในพระเจ้าได้มากขึ้น เพราะไม่ว่าเมื่อมีสถานการณ์ใดๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา เราจะยังยืนหยัดอยู่อย่างมั่นคงได้ เพราะสิ่งเหล่านี้ที่อยู่ในพระวจนะคำของพระเจ้า จะเป็นเหมือนสมอที่คอยยึดเหนี่ยวจิตใจของเราไว้ ความคิดของเราไว้ ที่เราจะสามารถยืนอยู่ได้ในทุกสถานการณ์ ความหวั่นไหวและสถานการณ์รอบๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ดังนั้นอย่าลืมนะคะพี่น้อง ให้เราเองไว้วางใจในพระเจ้า เพราะพระเจ้าเองทรงเป็นพระเจ้าผู้ที่มั่นคงและไม่มีวันหวั่นไหว และผู้ที่ไว้วางใจในพระเจ้าก็จะเป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกัน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ